วันอาทิตย์นี้ลี่มีนัดส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะ ก็ไปเตรียมเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาโบมาติดที่รถค่ะ ก็นี่ติดแล้วนะคะ ก็จะงดงามแบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็มาชำระค่ารถเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ขับเคลื่อนไปเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ยังไม่ได้ทานอะไรลงท้องเลยค่ะ หิวแล้วนะคะ ก็เลยแวะที่ร้านของคุณหมอบุญชัยนะคะ เมนูวันนี้นะคะลี่ก็จะเลือกเมนูฉลากเขียวนะคะ เป็นข้าวซอยเส้นบุกนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ป่วย NCDs นะคะ หรือผู้ที่รักษาสุขภาพค่ะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ เส้นบุกนะคะ เขาก็จะมัดเป็นคำๆแบบนี้เลยนะ ส่วนไก่นะคะ ก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ลี่ก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่เขาให้มาทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นพริกค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ทานเผ็ดน้อยนะคะ อยากบอกว่ารสชาติอร่อยกำลังดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะลี่ก็มาเลือกช็อปอะมิโนวิตค่ะ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นถึง 20 ชนิดนะคะ ใน 1 ซองเนี่ยเทียบเท่าไข่ไก่ถึง 4 ฟองทีเดียวค่ะ แล้วก็จัดน้ำคลอโรฟิลไปอีก 1 ขวดนะคะ ขวดใหญ่เนี่ยนะคะก็อยู่ที่ 130 บาทค่ะ เนี่ยพอกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็เห็นเขาใส่น้ำแข็งมาให้แบบนี้ด้วยนะคะทุกคน ที่ร้านน่ารักมากๆเลย